มื้อเช้านี้มาเฮ็ดเอาะหอยไปงมมื้อวานนี้เครื่องปรุงก็มีผักเทียมผักบัวแล้วก็เกลือมะเผ็ดแห้งเนี่ยตำแรกแล้วก็จะเอาอันกะปิใส่เฮ็ดคั่วบ่แม่นเอาะแหละอันนี้คั่วจะบ่ใส่อันปลาแดกนี่หอยถ้ามัน
ไม่คม
ไม่ขมถ้ามันสุกมาก็สิใส่อันนี้ใส่ผักชีแล้วก็ใส่ข้าวคั่วคั่วหอยมื้อนี้เครื่องปรุงก็บ่ยากแหละหอมบัวหอมเทียมมะเผ็ดแห้งนี่มะเผ็ดบ่ใส่หลายเด้หลานกินน้ำมันสิเผ็ดหลานน้อยอีจุบหอยบัดนี้สิอันคั่วตั้งน้ำมันล่ะน้ำมันนี่เป็นน้ำมันอันทอดปลาทูเค็มมันก็จะได้ไปนัวเหมือนเฮาอันใส่ปลาแดกนั่นแหละน้ำมันทอดปลาทูเค็มตำเครื่องเอาเครื่องใส่คั่วคั่วมันหอมคั่วมันหอมมันก็เอาหอยลงหอมแล้วจ้ะ
พอแล้วหอมแล้ว
บัดนี้หอยใส่ป้าหลายโลลงเลยพี่น้องหลายกินหลายนี่เต็มหม้อ
ไปให้ฟังตก
หอยนี่ก็ต่อยก้นก่อน
คั่วเครื่องแล้วไปเอาหอยลงคั่วหอยนี่ต้องต้องคนก่อน
ยังจุบอีจุบได้เลยเอาน้ำใส่หนึ่งให้มันทั่วให้มันสุกสุกแล้วก็ใส่อันนี่น้ำใส่ผักชีกับอันเอาห้องห้อมเป็นน่ะ
ผัก
ห้อมปมเปื้อ
ผักชีฝรั่ง
เออผักชีฝรั่งลาวห้องห้อมเป็น
กับอันผักชีลาว
สีฝรั่งกับสีลาวนะ
อืมอันผักชีนี่ห้องผักชีลาวห้องปมเปอห้องผักชีฝรั่ง
โอ้มันเป็นก้อนพี่น้องหลายมันเผ็ดจนล้นหม้อนี่คนหอบอะไร ตาม ตามด้วยข้าวคั่ว ข้าวคั่ว แกะไว้ใส่ตัวที่
แกะไว้ใส่
มีใส่ข้าวคั่วไป ข้าวคั่วบ่ทันได้คั่ว ซื้อเอา มีข้าวคั่วใส่
พวกนี้
ถ้าอันเอเหล่าแท้ๆนี่จีเซอร์ข้าวเบื่อ อันนี้ห้องคั่วหอย โมเมนต์เอหอยเอหอยนี่จะใส่ข้าวเบื่อแล้วก็ ใส่ปลาแดก นี่คั่วหอยใส่ข้าวคั่วบ่ใส่ปลาแดกใส่น้ำมัน เดี๋ยวน้ำก็เริ่มข้นละเพื่อข้าวคั่วสุกน้ำก็ข้น
จะห่างไก่เข้าตู้ ที่ไก่ไล่ของงานมันเลย
น้ำตาลเริ่มเป็นข้าวคั่วเริ่มข้นละ ก็กินกันสุกข้าวคั่ว อ่าเสร็จเรียบร้อย จะเป็นหนวดน้ำเนอะ คาดเป็นหนวดบ่เสียเลย เนี่ยหน้าตาเนี่ยเนี่ย โอเค กินกันสุ่มกัน กันคั่วหอย เนี่ย หอยจอยไปเนี่ย แกงจุบก่อน
หอยใส่ที่
จุบหอยก่อน
ตีบอก ใส่ห้อม
อืมอร่อย
อืม
อือหือ
นี่ครับดูวิธีการกินนะครับ ผมจะสอนการกินหอยจุ๊บนิดนึงแล้วกัน คือปกติเนี่ยหอยขมเนี่ย
หอยจอย
เราจะจุ๊บฝั่งนี้ออกนะครับแต่บางครั้งเนี่ย มันยังไม่ตึงอยู่ข้างล่างจุ๊บแล้วมันไม่ออกก็ให้ดูดตูดทีนึงก่อน
ไอ้จันเอาหมาใส่ส่วนก่อน
ปกปกติแล้วเนี่ยเราจุ๊บทีเดียวก็จะออกครับ
น่าเสมอ
น้ำปลาไปเลย
นี่ครับ ก็ไม่ยากครับ บ้านผมจะตัวใหญ่กว่านี้หน่อยนึงนะแต่ไปงมเอาเองถ้าเกิดไปซื้อเขาบางครั้งไม่รู้ว่างมมาจากแหล่งไหนนะครับ นี่
นี่เป็นของเอง
อืมใช้ได้ครับอร่อย แกงหอยจุ๊บเขาเรียกว่าแกงอะไรนะ
แกงป่าแกงคั่ว
คั่วหอยคั่วหอย
แกงคั่วหอยสูตรของชาวลาวครับ นี่ครับกินวิธีกินของหอยจุ๊บนะฮะ จริงๆแล้วมีหลายๆวิธีนะ เราจะไปหยิบทีละอันมันช้าผมใช้วิธีตักอย่างนี้ครับแล้วก็ ใช้วิธีแบบเอาปากกั้วน้ำทีนึงก่อน หลังจากนี้ก็เป็นของเราแล้วครับไม่มีใครมาแย่งได้พูดเล่นนะครับ หนึ่ง
โอ้โห
อืม ว่าการจุ๊บเนี่ย เราจะต้องให้พวกเครื่องแกงที่อยู่ข้างๆเนี่ยมัน เข้าไปด้วยถ้าเกิดเราไปกวดสักรอบหนึ่งแล้วก็ไม่สูญเสีย อืม อันนี้กินไม่ได้นะ
เปลือกหอย
ปลาปลาหอยปลาหอย
เปลือกหอยเนี่ยกิน เนี่ยการตัดก้นที่ดีต้องตัดประมาณนี้นะ แล้วก็เวลาจุ๊บเนี่ยเขาจุ๊บแบบนี้บางคนเนี่ยไม่กล้าจุ๊บจุ๊บอย่างเงี้ย ออกไม่ใช่บางคนจุ๊บเบากว่านี้เดี๋ยวดูให้ดู เนี่ยบางครั้งไม่ออกเราต้อง ดูดคืนก่อน
จุบแรงๆ
ดูดคืนให้มันติดตรงนี้ก่อนนะครับ
แล้วก็ดูดแรง
อืมเรียบร้อยครับ สอนกันแค่นี้ครับเดี๋ยวไปลองทำกันดู